สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศก็ดีค่ะ มื้อนี้แม่เบญ กินหยังกะแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องหลังจากห่างหายมาหลายมื้อเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่เบญจะพาพี่พาน้องมากินของหวานๆจะจะมีขนมหวานโดนัทนะคะพี่น้องผลไม้ก็หลากหลายนานาชนิดก็จะมีเชอรี่เนาะองุ่นค่ะพี่น้องส้มลำไย สาลี่ แก้วมังกรแล้วก็ แอปเปิล กล้วยไข่ค่ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะสดๆจ้ะพี่น้อง จะพากินแบบสายหวานๆในมื้อนี้ชีวิตขาดหวานจักหน่อยเขาว่าเพิ่มรสชาติความหวานให้กับชีวิตค่ะพี่น้องก่อนลงไม้ลงมือแม่เบญก็ฝากพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจแม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งด้วยค่ะพี่น้อง ต้องขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เก่าใหม่ที่เขามาติดตามรับชมนะคะทุกคอมเมนต์ที่เป็นแรงใจแม่เบญก็จะ พยายามพัฒนาฝีมือต่อไปด้วยค่ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆค่ะมาจ้ามาจ้ามาแซ่บนำกันพี่น้อง จะกินอันไหนก่อนดีเนาะกินของหวานขนมหวานโดนัทหรือผลไม้ดีเนาะเอาเลือกโดนัทดีกว่า เอาแบบอืมสไตล์นี้ด้วยกันโดนัทอือหือสตรอเบอรี่ชิมเบิ่ง อือหือ แบบ หวานนุ่ม ละมุนในปากพี่น้อง อือหือ อร่อยมากค่ะ แป้งนุ่มมากเลย มันจะพากินหวานๆนะพี่น้องอ่ะอยากหวาน <laughs> อือหือ ผลไม้ก็มาจัดเต็มเลยค่ะพี่น้อง คืออยาก หวานแซ่บ ตามด้วยไส้อะไรดีเนาะ ตัวนี้ดีกว่า อือหือ แยม อือหือ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะแป้ง ใส่แยมข้างในก็หลายๆออกเปรี้ยวๆอ่ะ อือหือตัดกันแห้งพี่น้องแซ่บ กินบ่สุภาพมุมมามก็ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง อื้อหือ อร่อยมาก ต่อไปจะกินอะไรดีเนาะ กินตัวนี้ช็อกโกแลต ถั่ว อื้อหือ มัน ความหอมของช็อกโกแลตอื้อหือ ชื่นใจ <laughs> กินตัวนี้ ถั่วรอบๆมันดีเข้ากันกับช็อกโกแลตพี่น้องแป้งนุ่มมาก ความหวานลงตัวพอดี ติดคอ ตามด้วยน้ำมะพร้าว ต่อไปจะกินผลไม้อะไรดีคะเดี๋ยวลองก่อน ดูเชอรี่ สดๆพี่น้อง เปรี้ยวหวาน ชื่นใจ ตามด้วยองุ่นค่ะ อือหือมาจ้ะพี่น้องมาจ้ามาจ้า องุ่นเนาะ กรอบมาก มีความเปรี้ยวความหวานลงตัวพอดี แอปเปิลพี่น้องแอปเปิลลูกเล็กค่ะ บ่ปอกเปลือกเด้อ กินทั้งเปลือกดี มีประโยชน์แต่ล้างหน่อยเลยค่ะทุกอย่างผลไม้ มาจ้ามาจ้า กรอบมาก หวานมากพี่น้องแอปเปิล ไม่มีความเปรี้ยวเลย หวานกรอบ อื้อหือ ตามด้วยสาลี่พี่น้อง มีดประจำกาย อาวุธประจำกายอาจจะไงจังหน่อย <laughs> อ่ะ เนื้อฉ่ำๆหวานๆค่ะพี่น้อง อื้อหือ หวานกรอบ บ่จืดค่ะ แซ่บ อื้อหือ อากาศร้อนๆ กินสาลีดี ชื่นใจพี่น้อง ขออีกจักชิ้น เอามาจ้ะพี่น้อง อื้อหือ ฉ่ำมาก น้ำเยอะ แก้วมังกร แก้วมังกร สีขาวค่ะพี่น้อง ฟ้าบ สวยงาม แกะก่อนจ้า อ้าว มาจ้า แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อือหือ อันนี้ก็หวานมาก หวานแซ่บค่ะ อือหือ แก้วมังกร ชื่นใจ อากาศร้อนๆกินผลไม้นี่ก็มีแห้งแล้วค่ะพี่น้อง อือหือ เบิ่งลำไย อืม จ้ะ ลำไยสด ลองดูเนื้อจะมีความหวานขนาดไหน ดูเนื้อลำไยค่ะ ขาวๆฉ่ำๆ เนื้อกรอบ หวานมากค่ะพี่น้อง เม็ดเล็กนิดเดียว อืม หวานแห้งลำไย หวานมากเลย ลำไย ต่อไปส้มพี่น้อง ตักอันไหนก่อนอันไหนหลังจับได้ได้กินไปเลย ชื่นใจ ดูเนื้อส้ม อื้อหือ ฉ่ำมากค่ะ อื้อหือ หอมส้มมากเลย แกะใหญ่พอซ้ำหนึ่งอะเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว นี่ค่ะ มาจ้ายั่วๆค่ะ ส้มจะมีความเปรี้ยวความหวาน อือหือ อร่อยเหมือนกัน เปรี้ยวหวาน มาเด้อพี่น้อง กินผลไม้นำกัน กินขนมหวานโดนัท ตามด้วย กล้วยค่ะ ของกล้วยๆพี่น้อง จะได้เห็นหยังกล้วยๆ <laughs> กล้วยไข่จ้ะ มา อือหือ กล้วยไข่ลูกเล็ก หวานค่ะพี่น้อง แซ่บ ขอเชอรี่อีกเนี่ย อื้อหือ มาจ้า เปรี้ยวหวานลงตัวทุกอย่าง แซ่บ มีทั้งหวานแห้ง หวานมาก หวานน้อย อมเปรี้ยว อมหวาน อื้อหือ ฟิน เชอรี่ก็แซ่บพี่น้อง อื้อหือ ของมัก ตามด้วยน้ำมะพร้าว โอ้ย ฟินมากค่ะพี่น้อง เนื้อกำลังดีเลยพี่น้อง มะพร้าว เนื้อประมาณนี้นะ มันจะหวาน แซ่บ อยากกินเนื้อมันขอกินเนื้อมันนำเนี่ย วิบมาจ้า กินเนื้อมะพร้าว โอ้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 เข้าปาก ขอโทษจ้า อือหือ ซุ่มซ่าม โอ้ย มีแฮง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่จ้ะ โดนัทก็กินสองชิ้นครึ่ง พอแล้ว ถ้าจะกินอีกก็จะคลิปยาว มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บบ่มีหยังมากมายจ้ะพี่น้อง มากินผลไม้กินของหวานให้เบิ่งจ้ะ พอตลาดปิดไปไสบ่ได้ก็เอาพวกนี้ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากไป เอฟ ซี เก่าใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้แม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งด้วยค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ